สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับสาระสุขภาพดีๆในอโรคาวาไรตี้อีกเช่นเคยค่ะส้มตำเป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมถ้าแม่ค้าเจ้าไหนตำส้มตำได้แซ่บถูกปากลูกค้ารับรองว่าต้องยืนตำส้มตำกันจนขาแข็งเลยทีเดียวค่ะแขกรับเชิญแม่ค้าส้มตำของเราในวันนี้ก็เหมือนกันค่ะเธอต้องประสบกับปัญหาสุขภาพปวดขาเรื้อรังเพราะยืนขายส้มตำและอาหารเป็นเวลานานๆทุกวันซึ่งอาการปวดรุนแรงจนต้องหยุดทำงานที่รักไปพักใหญ่เลยแหละค่ะแต่แล้วอะไรทำให้เธอกลับมายืนขายส้มตำได้อย่างมีความสุขอีกครั้งไปติดตามกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าประยูน
สวัสดีค่ะ
โอ้ย่างไก่อยู่พอดีเลยค่ะ นอกจากจะมีส้มตำแล้วก็มีไก่ย่างด้วย
ค่ะ
นะคะ ป้าทำมากี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะ
แสดงว่าต้องเป็น
อาค่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณป้าประยูนตำระเบิดใช่ไหม
ตำระเบิดค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก่อนหน้านี้คุณป้าประยูนมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างอะคะ
ปวดขาค่ะยืนมาก
ค่ะ
ปวดขาเมื่อยแขนปวดยกไม่ขึ้น
ค่ะ เพราะว่าเราทั้งตำทั้งยืนขายด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำมาก็นานมากแล้วนะคะ
ค่ะ
และอาการปวดนี่คือเราเคยไปหาหมอหรือว่าเคยรักษายังไงบ้าง
ไม่ค่ะแล้วก็ไม่รักษาหมอแล้วก็ไม่ไปด้วยแล้วก็เลยได้ยินซื้อวิทยุมาเครื่องแรกเลยแล้วก็เรามาเปิดดูเอ๊ะทำไมพูดมีเสียงพูดแบบนี้อ้าว
ค่ะ
ถูกกับที่เราเป็นก็เลยอ้าวทดลองดูสั่งเลยค่ะโทรสั่งเลยไม่ลังเลเลยสั่งไม่เลยค่ะ
ไม่ลังเลเลยไม่คิดเหรอว่าเฮ้ยเขาจ้างมาพูดหรือเปล่า
ไม่คิด <chuckles> ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะน้องสาวยังถามเมื่อกี้นี่บอกว่าแล้วเขาแล้วเรารู้ได้ไงก็รู้เปิดวิทยุพอรู้แน่ใจว่าเราเป็นอย่างนี้พอซื้อมาขวดแรกพอทานขวดแรกเสร็จแล้วมันคันตัว
ค่ะ ค่ะ
คันไปหมดเลยแข้งขาคันหมดเลยพอขวดที่สองมาเออก็ดีขึ้นไม่ปวดไม่เมื่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเรานอนเราก็ดี
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าดีมาก
ค่ะ คือตอนช่วงที่คันแบบพอทานไปขวดแรกแล้วแบบโอ้โฮทำไม
เมื่อนึกว่าจะตัวเองมันตกใจค่ะ
ตกใจไหม อ๋อค่ะ
ทำไมมันคันตัวไปแบบนี้เหมือนเราเป็นโรคอะไรโรคคันหรือเปล่าไปซื้อแป้งมาทาที่ร้านสอเจริญด้วยนะไปซื้อมาทาเขาก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ลองดูลองหยุดสักพักหนึ่งมาสัก3 วันเนี่ย
ค่ะ
ไม่เอาอะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่แล้วสั่งใหม่ต่อ
ค่ะ
สั่งต่อมาก็เลยเออก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ดีขึ้นขวดที่สองดีขึ้นเลยค่ะ
เห็นคุณป้าบอกว่า แถวๆนี้ ดื่มกันเยอะแยะเลย
เยอะค่ะ บอกเขา
ค่ะ
บอกต่อเขาบอกว่ายายยูนทำไมแข็งแรงจัง
ค่ะ
อ๋อทานน้ำเห็ดเขาบอกน้ำเห็ดแบบไหน ก็เลยเปิดเขาดูเอากล่องมาให้เขาดูเขาบอกเดี๋ยวจะทดลองมั่ง
ค่ะ ค่ะ
ทดลองมาแล้วเดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้เขาก็ไม่ให้โทรเดี๋ยวเขาโทรเอง
ค่ะ ค่ะอ๋อก็คือแต่จริงๆแล้วเราบอกต่อโดยที่เราก็อยากให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเรา
จ้าบอกต่อ จ้า
ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้สุขภาพร่างกายคิดว่าดีกว่าแต่ก่อนเนี่ยดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้โหตั้ง95เลยค่ะ ให้ 95%เลย
95% โอ๊
เพราะว่าไม่คือปวดขาแล้วเพราะว่าขาเรายืนได้อย่างเงี้ยสบายมากถ้าเราขาเรายืนไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ย 95%นี่มันเกือบเต็มร้อยเลยนะ ค่ะ แล้วมันขายของไม่ได้แล้วเราจะทำยังไง
จ้าจ้า เพราะอยู่คนเดียวด้วย
ค่ะอืม
ถ้ารู้ว่ามารักษาโรคแบบว่าหืดหอบภูมิแพ้อะไรได้นะจะสั่งตั้งนานแล้วแฟนหืดหอบเป็นภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วตอนน้ำท่วมอ่ะไปไหนไม่ได้เขาก็เครียด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาเสียตอนน้ำท่วมอ่ะถ้ารู้อย่างนี้ก็สั่งตั้งนานแล้ว
อืมต้องแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าถือว่าถึงรู้ตอนนี้มันก็ยังไม่สายเกินไปนะคะเพื่อสุขภาพ
ค่ะ จ้ะเราก็สู้ของเรา
เพื่อสุขภาพของตัวคุณป้าเอง
<laughs> ค่ะ
นะคะวันนี้ค่ะฟ้ารุ่นรุ่งมีกำลังใจมาเติมให้
ค่ะ
นะคะ ด้วยการดูแลสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะคุณป้าจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเต็ม100%นะคะด้วยน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะเป็นของขวัญที่ฟ้ารุ่นรุ่งนำมามอบให้ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อย่าปล่อยให้งานที่รักบั่นทอนสุขภาพของคุณโดยไม่คาดคิด หากต้องทำงานหนักต้องไม่ละเลยที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพ ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ ช่วยเติมเต็มความแข็งแรงและความสมดุลอย่างยั่งยืนให้กับร่างกายของคุณ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ